สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Enjoy Channel นะครับ ในวันนี้เนี่ยครับมีหัวข้อจากทาง บ้านนะครับ แฟนๆทางบ้านนะครับ ที่ผมได้ตั้งกระทู้ไว้ว่า เขาเรียกว่ากระทู้เนาะคำถามว่าให้ทำหัวข้ออะไรดีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งก็คือเจ้ากรรมนายเวรอยากจะบอกอะไรคุณ แล้วตอนนี้คือในหัวเนี่ย เต็มไปหมดเลย คือมัน ต้องคือผมต้องวาดสดๆนะครับ แล้วก็คุณต้องใช้ความรู้สึกนะในการเลือก อันเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบผม มโนขึ้นก็ได้นะ แต่พูดถึงว่า มันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็ นะ ต้องทำ <laughs> เข้าใจเนาะ พยายามจะ จริงๆพยายามจะไม่ทำเรื่องเกี่ยวกับ เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ไม่อยากจะให้ไปยึดติดกับเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เปลี่ยนแปลงได้ยาก แต่จริงๆก็คือทุกคนรู้แหละนะครับ เนาะ รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องได้รับชะตากรรมอย่างนี้ บางครั้งนะครับ นะ แล้วก็ บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้ตัว ก็ นะ จะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ขอจัดเป็นกลุ่ม ขออนุญาตบอกก่อนนะ ขอจัดเป็นกลุ่ม ว่าเอาเป็น4กลุ่ม มาดูกัน เข้มข้นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เอา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม โอ้โห เรื่องนี้คือแบบในหัวบอกไม่ต้องยุ่ง <sighs> อืม ต่อไหม <laughs> อืม อ่ะ ไม่ให้เข้านะ <laughs> คือให้สื่อสารผ่านไพ่นะ คนละอย่างนะจ๊ะ อย่ามายุ่งกับเรานะ โอเค <laughs> ฮะ อืม ว้าว นี่ มาแล้ว เสร็จหมดแล้ว โอเค นี่นะครับ 4 รูป เป็นไงล่ะ จะบอกว่า มันเป็นแค่เกมนะ <laughs> อายะ เป็นแค่เกมนะจ๊ะ แต่แบบ เฮ้ย สุด อันนี้สุด คือ เยอะมาก คือ ใจเย็นๆ เฮ้ย อันนี้เป็นตัวแทนสื่อสารนะครับ ให้ท่านใช้ความรู้สึกเลือก แล้วก็ มาดูกันว่า อันนี้กองที่1นะ กองที่2 กองที่3 แล้วก็กองที่4นะครับ ก็ เราจะเริ่มกันที่กองที่1เลย อยากจะสื่อสารอะไรนะครับ ให้ไพ่เป็นตัวบอกนะ แล้วก็ จะต้องแก้นะ ต้องหลุดพ้นนะ โอ้ กึย แรงมาก <laughs> เอ้ย ปวดต้นคอไปหมดแล้วเนี่ย ก็ เอาวะ แม้ว่าข้อความแม้ว่า คือไพ่แม้ว่าจะแผ่เมตตาให้สักเท่าไหร่นะครับถ้าตัวคุณไม่สำนึก โดยใช้ความรู้สึกของคุณนะสำนึกนะ ก็คือเขาก็ไม่ให้อภัย กลุ่มนี้นะจะเป็นแบบนั้นนะครับ ยังอยากจะข่ม ยังอยากจะชนะคุณอยู่ครับ คือไพ่จริงๆไพ่นี้เป็นไพ่ของพระ ขอเวลาแผ่เมตตาให้อะครับ แต่กลับหัว นั้นแสดงว่าคือไม่ว่าจะให้อย่างไรเนี่ยนะครับ คุณต้องรู้สึกสำนึกผิดแล้วก็ถ้าเขาจะปล่อยเขาจะปล่อยเอง ก็ทำไปเรื่อยๆอะครับไม่ว่าคุณจะทำไปยังไงก็ไม่เอา นี่มันกลับหัวนะจ๊ะคือทำไปเรื่อยๆทำยังไงก็ไม่เอา มั่นคงมาก คือถึงบอกว่าหัวข้อนี้มันเป็นหัวข้อที่แบบว่าลึกซึ้งนะ ก็คือ ใช้ความรู้สึกสำนึกผิด แล้วก็ ทำบุญไปเรื่อยๆอะครับ จนกว่าจะพอใจ <laughs> จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ไม่อยากจะพูดเยอะแค่นี้แหละเอาเป็นว่าสิ่งที่คุณทำคุณเป็นคุณพบคุณเจออย่างเงี้ยครับเขารับรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อยากจะให้ได้รับ ความรู้สึกแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อ้าวพูดเยอะก็ไม่ได้ก็คือแค่อธิบายให้เขาฟัง <laughs> แค่นั้นเอง นี่แค่อธิบายให้ฟังเนาะก็คือ นี่ ทำบุญให้แล้วแล้วก็สำนึกผิดแล้วจะเอาอะไรอีก ก็มันมีหลายเรื่องเนาะที่มันอยู่ที่ผ่านมาเราไม่รู้ว่ากรรมของใครของมันกรรมของใครของมัน เข้าใจ <laughs> โอ้ยพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> อ่ะ เข้าใจเนาะ หวังว่าท่านจะเข้าใจที่ผมสื่อสารไปนะครับกลุ่มนี้ จะคือหลังจากคลิปนี้ผมจะเผาทำลายทิ้งทันทีนะจ๊ะรูปเนี่ย ต้องทำลายทิ้งทันทีเลย เพราะว่า นะ โอเคแค่นี้ก็ ทำบุญจบ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจอ่ะ อันนี้ถึงบอกว่า แรง แค่นี้นะครับกลุ่มที่1ขอให้ท่านนะครับ ได้พบกับความสุขที่แท้จริงความสงบที่แท้จริงแล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านที่เลือกกลุ่มที่2กองที่2นะครับสำหรับรูปนี้มาดูกันว่า เจ้ากรรมนายเวรของคุณอยากจะสื่อสารอะไร โอ้ เนี่ยมองเห็นหน้าไพ่แล้วไหม ปรับอีกทีอ่ะ สุดยอด นี่ขนาดหมุนแล้วนะไพ่กลับหัว โอ้ว่าไพ่มันกลับหัว ไออาดีอันนี้ดีอันนี้คนนี้ดีกลุ่มนี้ดีกลุ่มนี้ดี กลุ่มนี้ดีมากนะครับ กลุ่มนี้เขาโอเค คือว่า วิธีที่คุณจะสามารถ ให้เขาเบาลงได้นะครับคนคนนี้เขาอยากให้คุณปฏิบัติให้ นะครับ สภาวะที่คุณเจอหลายๆอย่างนะครับ เนี่ยเขาอยากให้ปฏิบัติให้อ่ะ รู้สึกว่า มันจะ สว่างไปปะ ปิดไฟก่อน ถ้าปิดไฟจะดูลึกลับไหม อย่างนี้ก็ได้นี่ เนี่ยครับ คือเขาต้องการแค่ให้คุณเนี่ยปฏิบัติทำให้กรรมฐานให้ ไพ่มันคือคุณตอนนี้ชีวิตมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ยดูนะครับ ไพ่มันกลับหัวการงานก็ทำไม่ขึ้นความสุขก็ไม่มี ความอยู่คนเดียวก็อยู่ไม่ได้รักก็มีมือที่สามความรักก็มีมือที่สามไม่ดี ความคิดเนี่ยคิดเยอะดาบก็คือพร้อมไฟพร้อมชนอยู่ตลอดเวลาครับ แล้วก็จิตใจไม่นิ่งไม่มั่นคงไม่ชัดเจนมีครบสารพัดสิ่งที่เขาต้องการคือนี่เลยนะครับ ไปกรรมฐานทำบุญแผ่เมตตาให้เขาเยอะๆมากๆกลุ่มนี้ดีถือว่าเขายังให้โอกาสให้ทำอะไรบ้างวิธีก็คือการเจริญกรรมฐานการทำสมาธิไปทำบุญในแว็บแรกที่คุณเห็นเลยประมาณนั้นเขาบอกแบบนี้เขาเอาหมดเขาถือว่าโอเคคุณสำนึกผิดแล้วเพราะว่าเหมือนคุณได้เจอหมดแล้ววิบากกรรมต่างๆเนี่ยคุณได้เจอหมดแล้วอ่ะเขาโอเค <laughs> จะเป็นแบบนั้นก็ไม่พูดเยอะเนาะก็ขอให้ท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริงความสงบที่แท้จริงแล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านที่เลือกกลุ่มที่3กองที่3นะมาดูว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะครับ อันคลิปนี้คือตื่นเต้น มันไม่ตื่นเต้นกับคนละแบบครับ มันเป็นแรงกดดัน มันเป็นแรงกด แล้วก็ในหัวเนี่ย เสียงแบบ คำพูดเยอะมาก แบบไม่ใช่แบบครูบาอาจารย์นะครับ มันไม่ใช่แบบ ต้องข่มจิตไว้อะ <laughs> เขาอยากจะเข้ามาสื่อผ่านด้วยตัวเอง <laughs> ด้วยซ้ำ ผมก็ให้แค่นี้แหละครับ ไม่ให้เข้ามาถึงขั้นข้างในนะจ๊ะ ไม่ได้ มัน ไม่ให้เข้ามาด้วย แค่สื่อสารให้เนี่ยก็โอเคแล้ว ไม่อยากจะไปลึกซึ้งกว่านี้ นะ กลุ่มนี้นะครับ ก็สื่อสารกันเอง <laughs> โอเค ก็จะมีไพ่ดาบออกมาเลย เรื่องของความรัก โอเคนะครับ เดี๋ยวปิดไฟแป๊บ อึ๊บ สิ่งที่คุณพบคุณเจอนะครับ ในตอนนี้คือ เขาจริงๆกลุ่มนี้ไม่ได้หนักมาก เขาแค่ให้คุณเนี่ยเจอสภาวะที่ว่า คิดเยอะ คิดมาก แล้วก็เรื่องเงินทองเนี่ย จากการเงินไม่คล่อง มีหมุนเงินไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้หมุนเงินไม่ค่อยได้ การเงินขัดข้องบาง การงานก็ไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ยครับ เขาให้คุณรู้สึกว่ามันติดขัดเพียงแค่นี้ แล้วก็เหมือนกับผู้คนไม่ให้ความสนใจกับคุณ จะเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือว่าอะไรก็ตามนะ วิธีแก้หรอครับ เรื่องของการงานหรืออะไรนี้ก็เหมือนกัน เขาบอกว่า ตอนนี้ ไม่ใช่ทำบุญด้วยหรอ ไพ่ก็ไม่มีให้ทำบุญเนาะ ก็เอาจริงๆก็คือยังไงผมก็จะแนะนำให้ไปทำบุญ ทำบุญปกตินะครับ แล้วก็นึกถึงเจ้ากรรมนายเวร ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เอาก็ไม่เป็นไร แต่ก็ทำ แล้วก็ใช้ความรู้สึกแบบสำนึก ใช้ความรู้สึกแบบสำนึกไม่ใช่อยากจะนี่นะ พูดถึงว่าคือคุณเจอสภาวะแบบนี้ เขากำลังให้เจอสภาวะแบบนี้อะไรเงี้ยครับ เข้าใจความหมายเนาะ <coughs> แล้วก็ แล้วมันจะดีขึ้นนะครับยังโอเคหน่อยที่ไพ่มันเป็นแบบนี้ไพ่นี้ไม่กลับหัว ยังสามารถที่จะมีงานทำมีงานเข้ามาได้อะครับ แล้วก็มีเงินเข้ามาด้วยแต่ว่าเขาก็ให้รู้สึกแบบนี้ครับ จะเป็นแบบนั้นก็ฝึกเจริญกรรมฐาน แผ่เมตตาให้บ่อยๆให้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เนาะจะทำให้เบาขึ้นดีขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริงความสงบที่แท้จริงแล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับขอบคุณครับ โอเคกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับท่านที่เลือกกลุ่มที่4กองที่4นะครับเปิดไฟให้เห็นก่อนปึ้ง ชัดเจนไหมล่ะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับ ว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ แห กำลังดีเลยโอ้ย คุณจ๋า โอ้ย แต่มันก็กลับหัวนะอย่าได้ตกใจ คุณเจอสภาวะเหล่านี้หมดแล้วโอเค <sighs> หัวข้อนี้คือสุดยอดที่สุดแล้ว เอาวะ เอ้ย <laughs> คือ ถ้าเป็นรูปนี้นะครับเขาเป็นคนรักเก่าหรือว่าคนรักของคุณหรือเขา อยากจะอยู่กับคุณ เป็นเหมือนเพื่อนมีเด็กน้อยด้วยมีเด็กด้วยนะครับแล้วก็ สภาวะและต่างๆมาหมดเลยเนี่ยความเครียดความทุกข์เรื่องเงินเรื่องทองความไม่มั่นคงคือมันกลับหัวหมดเลย อันนี้คือความมั่นคง กลับหัวหมดเลย แสดงว่ามันไม่โอเคมากๆ หรือว่า อู้ มันกลับหัวหมดเลยนะเนี่ย ชุดเนี้ย มันกลับหัวเป็นแบบนี้ครับ ครอบไว้ ความมั่นคง เรื่องของความสุข การงาน แล้วก็การเงินอยู่ตรงกลาง แล้วก็ไพ่ดาบ ไพ่ดาบเนี่ยคือสุดที่สุดแล้วนะครับ แย่มากเลย รู้สึกแบบ แล้วเขาอะจะอยู่เป็นมิตร อยู่เป็นแฟน อยู่เป็นเพื่อน หรือว่าแฟนเก่าได้หมด ถามว่าจะให้ทำอย่างไร คือแรงมากเลยนะครับ ไม่เขาไม่ใช่แรงหรอก คือเขาเป็นมิตรน่ะ ถ้าจะสื่อสารคือสื่อสารอะไรอะ อยากจะบอกว่าจะมาช่วยเหรอ แล้วทำไมถึงกลับหัวล่ะ <laughs> ก็ทำบุญให้ได้ไหม เหรอ อ๋อ แล้วชีวิตของเขาจะดีขึ้นไหม อืม อืม คือแบบว่า คืออยากให้เข้าใจสภาวะนี้มากกว่านะครับ แต่เขาก็อยู่เป็นเพื่อนแล้วก็คอยช่วยเหลือ ในวันที่คุณเนี่ย คุณที่คุณล้มเหลวหรือว่าโดนทำร้ายมาเนี่ย เขาก็อยู่เป็นเพื่อน ในวันที่คุณมีความทุกข์ เขาก็คอยให้กำลังใจอย่างเงี้ยครับ จะเป็นแบบนั้น เขาจะเป็นแบบนั้น วันที่คุณไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มั่นคงเนี่ย เขาก็อยู่เคียงข้างคุณตลอด เขาจะเป็นแบบนี้ เป็นคนรักเก่า เพื่อนเก่า เป็นมิตร เขาเป็นมิตร กลุ่มนี้จะเป็นมิตรนะครับ เจ้ากรรมนายเวรกลุ่มนี้เป็นมิตร แต่ว่าก็คือทำบุญให้ก็ได้นะครับ ทำบุญอย่างไรใช่ไหมบุญอะไรก็ได้ กรรมฐานก็ได้นะ ของผมสายกรรมฐานก็แนะนำให้กรรมฐานแหละ นั่งสมาธิ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือไปทำบุญปกติทั่วไปนะครับ ทำบุญปกติทั่วไปเลย กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ในหัวเนี่ยเห็นคุณพ่อคุณแม่ ถ้าสมมติว่า คุณพ่อคุณแม่ยังไม่โอเคแล้วแต่จริงๆคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีอานิสงส์สูงมากแล้วนะหลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณแม่ครอบ คุณพ่อคุณแม่ครอบให้อย่างเงี้ยครับ แค่ได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะดีขึ้นแล้วอย่างเงี้ยครับ เนาะกลุ่มนี้แนะนำ กรรมฐานคุณพ่อคุณแม่ นะครับอานิสงส์ของคุณพ่อคุณแม่จะช่วยได้แล้วก็ทำบุญมีเวลาไปเจริญกรรมฐานก็ดีนะครับ ผมขออนุญาตเพียงเท่านี้นะเรื่องนี้ก็ขอให้ท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริงความสงบที่แท้จริงแล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับขอบคุณครับ